เปิดตัวไปเรียบร้อยนะครับ กับ Ninja Gaiden ภาค 2 Black ที่มาแบบไม่ให้สุ้มไม่เสียงเลยนะครับ หลายคนอาจจะสงสัยว่า เอ๊ะ แล้วตัวเนี้ยมันแตกต่างกับตัวรวมคอลเลกชันหรือตัวก่อนหน้านี้ยังไงนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้จะมาสรุปให้นะครับว่าแต่ละเวอร์ชันเนี่ยมันแตกต่างยังไงบ้าง
My path leads through the land of the dead.
Ninja Gaiden ภาค 2 นะครับ ออกมาครั้งแรกในปี 2008 นะครับ ลงให้กับเครื่อง Xbox 360 เป็น Exclusive นะครับ จากนั้นถัดมาอีกปีหนึ่งก็ลงให้กับ PS3 โดยใช้ชื่อว่า Ninja Gaiden 2 Sigma นะครับ ก็เป็นการเพิ่มอะไรหลาย ๆ อย่างเข้าไปนะครับ อย่างเช่นพวกเพิ่มอาวุธ เพิ่ม monster ตัวใหม่ แล้วก็เพิ่มตัวละครให้เล่นได้อีกนะครับ จากเนี้ยพอมาเป็นภาค 2 Black เนี่ย เขาจะอิงจากภาคตัว 360 นะครับ เพราะว่าในภาคของ Sigma เนี่ย เกมมันลดทอนความรุนแรงลงไปเยอะเลยนะครับ ส่วนในภาค Master Collection นะครับ เป็นการอิงภาค 2 มาจาก 2 Sigma นะครับ แต่ว่าในคลิปนี้เราจะมาเน้นที่ภาค 2 Black นะครับ แล้วก็ตัว 2 เก่านะครับ เพราะว่าภาค 2 ในตัว Master Collection ค่อนข้างจะยังไงอะน่าผิดหวังไปหน่อยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกัน
Our time has come.
เอาละครับมาดูกันครับว่าแต่ละเวอร์ชันเนี่ยภาพมันแตกต่างยังไงเริ่มจากที่ cutscene นะครับ ตัวซ้ายบนจะเป็นของ 360 เดิมๆเลยนะครับ แต่ว่ามีการ upscale ภาพเป็น 4K แล้วนะครับ ส่วนตัวขวาบนเนี่ยเป็นของภาค 2 Collection นะครับ ก็เห็นได้ว่าจะมีการเพิ่มแสงสีจากตัว 360 เข้ามานะครับ เพิ่มเงาเพิ่มอะไร ส่วนตัวล่างก็เป็นของตัวปัจจุบันนะครับ 2 Black นะครับ จะเห็นว่าโมเดลของโซเนียเนี่ยหน้าตาเนี่ยจะค่อนข้างแตกต่างจากตัวต้นฉบับอย่างสิ้นเชิงเลยนะครับ ดูจากโมเดลหน้านะครับของโซเนียในตัวเวอร์ชันเก่าเนี่ยน่าจะออกไปทางฝรั่งเลยนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นตัว 2 Black เนี่ยหน้าตาจะออกเป็นแบบญี่ปุ่นญี่ปุ่นจีนจีนเลยนะครับประมาณนี้นะครับ ทีนี้เรามาดูการต่อสู้ของในแต่ละภาคแต่ละเกมกันนะครับ จะสังเกตว่าในตัวเวอร์ชันของ 360 เนี่ยเรียกได้ว่าแบบจัดเต็มเลยนะครับ ภาพอะไรหลาย ๆ อย่างมาครบนะครับ ไม่มีการเซ็นเซอร์ ส่วนในภาค Master Collection เนี่ย คือมันเป็นการเซ็นเซอร์ค่อนข้างเยอะนะครับ เพราะว่าเวลาเราฟันอะไรขึ้นมาเนี่ย มันจะเป็นควันม่วงๆพุ่งออกมานะครับ ก็น่าเสียดายอยู่เหมือนกันนะครับ ส่วนภาค 2 Black ก็คือจะกลับไปเหมือนภาค 360 นะครับ แต่ว่ายังไม่เท่านะฮะ ยังไม่เท่าได้ประมาณสัก 80%นะฮะ ก็ถือว่าดีกว่าภาค Master Collection อยู่นะครับ ส่วนแตกต่างอีกอย่างที่ภาค 2 Black ไม่มีนะครับ ก็คือการแก้ puzzle นะครับ หรือว่าการเก็บไอเทมเพื่อที่จะไปเปิดทางต่างๆนะครับ เหมือนอย่างในภาค 2 ปกติเนี่ยเขาจะไม่ต้องมีเก็บไอเทมเพื่อเปิดทางนะครับ ส่วนในภาคนี้นะครับ เราไม่จำเป็นจะต้องเล่นเป็นริวฮายาบุสะตลอดเหมือนภาค 2 ของเก่านะครับ เพราะว่าภาคนี้ก็ยังมีคอนเทนต์จากภาคซิกมามาคือสามารถเล่น 3 ตัวละครอย่างอายาเนะโมมิจิ แล้วก็เรเชลได้ปกตินะครับ ก็เป็น side quest ที่สามารถเล่นได้เหมือนภาคซิกมาเลยนะครับ ประมาณนี้นะครับผม ส่วนตัวจากที่ผมเล่นภาค 2 Black มาสักพักนะครับ ก็พบว่าเกมค่อนข้างจะง่ายกว่าตัวต้นฉบับนะครับ แล้วก็ มีการ เอาใจผู้เล่นหน้าใหม่นะครับ เพราะว่ามีโหมด Easy มาให้เล่นสำหรับคนที่กลัวว่าเกมมันจะยากไป เพราะว่าภาคเก่าๆ ถ้าใครเคยเล่นมาจะรู้ว่าเกมค่อนข้างโหดนะฮะ ก็โดยรวมยังเล่นสนุกเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็เพิ่มองค์ประกอบอะไรหลาย ๆ อย่างนะครับสำหรับ หน้าใหม่ใครไม่เคยเล่นภาค 2 ก็แนะนำว่าเล่นได้เลยครับ ถ้าจะเริ่มก็แนะนำว่าเริ่มจากตัว 2 Black ดีกว่านะครับ เพราะว่า ถ้าตัวภาค 2 Master Collection เนี่ยอาจจะแบบไม่จุใจเท่าไหร่นะฮะ เรื่องความโหดความดิบอะไรพวกนี้ ก็ยังไงก็ยังเป็นเกมสนุกมากๆเกมหนึ่งเอาไว้เล่นรอระหว่างภาค 4 จะมาก็ได้นะครับ เพราะว่าภาค 2 Black เนี่ย ก็เพิ่มคอนเทนต์หลาย ๆ อย่างที่ภาค 2 สมัย 360 ไม่มีนะครับ ก็ยังมีพวกไอเทมใหม่ ๆ อาวุธใหม่ ๆ อะไรประมาณนี้นะครับ Ninja Gaiden 2 Black หาเล่นได้แล้ววันนี้นะครับ ลงทุกเครื่องนะครับ Play 5 PC Xbox ลงหมดนะครับ วันนี้ไปก่อนนะครับ ขอบคุณมากครับที่รับชม